ทำงานเกินไปอาจเปลี่ยนโครงสร้างสมองของคุณได้ ผลการศึกษาที่น่าตื่นตาตื่นใจจากเกาหลีใต้เผยแพร่ความจริงที่ไม่คาดฝันเกี่ยวกับผลของการทำงานเกินเวลาในร่างกายและสมองของคุณ ผลศึกษาที่เกิดขึ้นในเกาหลี5ไม้โทใต้พบว่าผู้ที่ทำงานมากกว่า 52 ชั่วโมงต่อสัปดาห์มีการเปลี่ยนแปลงในสมองที่เกี่ยวข้องกับระบบความจำการวางแผนและตัดสินใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตกใจ และไม่คาดคิด การทำงานเกินเวลาไม่ได้เพียงแต่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจอีกด้วยจากความเครียดที่มากเกินไปจนถึงการนอนหลับที่ถูกรบกวนภาวะหัวใจ และความผิดปกติของสุขภาพจิตเช่นภาวะวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าทำให้ความเสี่ยงในการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะเห็นได้ง่ายๆตามรายงานฉบับใหม่ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Occupational and Environmental Medicine การทำงานเกินเวลาอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองของคุณได้ด้วยซ้ำ นักวิจัยจากเกาหลีใต้ได้ศึกษาบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 110 คน และพบว่าผู้ที่ทำงานเป็นเวลานาน เป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผู้ที่ทำงานหนักเกินไปแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในบริเวณสมอง 17 ส่วนเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานตามเวลาปกติ วอนฮีอังลีจากมหาวิทยาลัย CHUNGANG ในกรุงโซลกล่าวว่าผลลัพธ์ทำให้เขาประหลาดใจเพราะสมองเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบสนองต่อความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งอาจมีผลกระทบด้านลบที่อาจเกิดขึ้นได้ เราคาดไว้แล้วว่าความเครียดสะสมจากการทำงานหนักเป็นเวลานานอาจส่งผลต่อโครงสร้างของสมอง แต่การพบว่าปริมาตรของสมองบางบริเวณเพิ่มขึ้นนั้น ถือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนัก เขาเขียนในอีเมลถึง Time ว่าผลลัพธ์ของเราบ่งชี้ถึงการตอบสนองที่อาจเป็นการปรับตัวของระบบประสาทสมองอาจพยายามชดเชยความต้องการทางด้านสติปัญญาและอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นในเบื้องต้นการค้นพบที่น่าประหลาดใจเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อ ลีกล่าวว่าการก้าวหน้าในการถ่ายภาพสมองทำให้สามารถตรวจพบความแตกต่างของปริมาตรแม้เพียงเล็กน้อยได้ในขณะนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการศึกษาและวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสมอง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เพิ่มศักยภาพ ให้นักวิจัยสามารถสำรวจการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพที่มองไม่เห็นก่อนหน้านี้ ซึ่งเกิดจากความเครียดที่ยืดเยื้อหรือภาระงานที่มากเกินไป ซึ่งเป็นการเปิดมิติใหม่ในการวิจัยสุขภาพอาชีวะและสิ่งแวดล้อมโดยสิ้นเชิง แต่คำถามที่เหลือคือหากลดภาระงานจะช่วยบรรเทาหรือย้อนกลับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้หรือไม่ ลีกล่าวว่า ยังเร็วเกินไปที่จะทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นแบบถาวรหรือไม่ การศึกษาแบบติดตามผลในระยะยาวจะมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองเหล่านี้สามารถย้อนกลับได้หรือไม่หรือยังคงอยู่ระยะยาว ในระหว่างนี้มีสิ่งที่ผู้คนสามารถทำได้เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านลบของการทำงานหนักเกินไปต่อสุขภาพแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนชั่วโมงการทำงานได้การนอนหลับและการออกกำลังกายให้เพียงพอรวมถึงการจัดการความเครียดด้วยสติหรือเทคนิคการผ่อนคลายสามารถช่วยได้ แต่ลีกล่าวว่าภาระไม่ควรตกอยู่กับพนักงานทั้งหมดธุรกิจควรจำกัดชั่วโมงการทำงานที่มากเกินไปจัดหาแหล่งข้อมูล การจัดการความเครียดและส่งเสริมความสมดุลระหว่างชีวิต และการทำงานเพื่อปกป้องสุขภาพสมองในระยะยาว และประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน แต่ถ้าคุณคิดว่าการทำงานเกินเวลาเป็นเรื่องปกติ และไม่มีผลกระทบใดๆ คุณอาจต้องคิดใหม่อีกครั้งองค์การอนามัยโลก เปิดเผยผลการศึกษาพบว่าในปี 2016 มีผู้เสียชีวิตจากการทำงานหนักมากถึง 745,000 รายเพิ่มขึ้น 29%เมื่อเทียบกับปี 2000 โดยสาเหตุอันดับหนึ่งคือเสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตก 398,000 รายรองลงมาคือโรคหัวใจ 347,000 ราย ผู้ที่ทำงานมากกว่า 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์มีความเสี่ยงด้านสุขภาพมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจและปรับปรุงให้เหมาะสม แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำงานมากกว่า 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้ว จะเสียชีวิตทุกคนแต่ลักษณะงานที่หนักหน่วง และยาวนานรวมถึงมีความเครียดสูง ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพแน่นอน เพราะงานหนักสามารถเป็นประตูสู่ความเจ็บป่วยโรคเรื้อรังอื่น ๆ ได้มากมาย เช่นออฟฟิศซินโดรม โรคเครียดลงกระเพาะหรือโรคทางใจ burnout syndrome ภาวะหมดไฟโรคซึมเศร้า คุณคิดยังไงกับข้อมูลนี้ ความเครียดจากการทำงานเกินเวลามีผลกระทบต่อสุขภาพของคุณหรือไม่ คิดว่ามีวิธีใด ที่สามารถช่วยลดภาระงานหรือป้องกันการเปลี่ยนแปลงในสมองได้หรือไม่ มาบอกความคิดเห็นของคุณในกลางคนร่วมสมองกัน